รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผย การผลิตวัคซีน mRNA ของไทย โดยทีมแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วิจัยสำเร็จฉีดได้ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมยืนยันฉีดแอสตร้าเซเนกาเดินทางไปยุโรปได้ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแถลงสรุป ม็อบทะลุฟ้า สิบสาม สิงหา ปะทะบริเวณสามเหลี่ยมดินแดง จับแกนนำม็อบหนึ่งราย ยึดรถจักรยานยนต์ของผู้ชุมนุมได้ สิบสี่ คัน เตรียมเชิญตัวเจ้าของสอบปากคำ ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมของประเทศไทย ประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองหมื่นสองพันแปดสิบหก ราย เสียชีวิต สองร้อยสิบเจ็ด ราย หายป่วยกลับบ้านได้ สองหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ราย กำลังรักษา สองแสนหนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบหก ราย ผู้นำทีมสอบสวนองค์การอนามัยโลก หาต้นตอโรคโควิด สิบเก้า เชื่อว่าผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หมายเลขศูนย์ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สถาบันวิจัยอู่ฮั่น ที่ติดมาจากค้างคาว องค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน หรือ เอ ซี ที ค้านตั้งนายปรเมศวร์อินทรชุมนุม ขึ้นผู้ตรวจอัยการ เหตุต้องคดีอาญา เมาขับรถชนผู้อื่นแล้วหนี หวั่นสร้างมลทิน
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ